ไวครับ
ไง
เนื่องจากตอนนั้นมีปัญหาสุขภาพก็เลยออกไปครับ กลับมาคราวนี้มาเจอเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะครับ ผมรู้สึกว่าความสนิทสนมกลมเกลียวมีมากกว่า เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าฝนตก น้ำท่วมขี้หมูไหล
ฝนตกที่หมูไหล คนอะไรมาพบกัน
ครับผม
เข้ามา
ประมาณนั้น
แช่เลยแช่เลย
รู้สึกว่า ความเป็นกันเองมีมากกว่า แล้วก็ความสนิทสนมนะครับ ในเพื่อนๆในหมู่คณะทั้งวิศวกรและพนักงานทั้งเก่าทั้งใหม่ UST ก็โอเคครับผมรู้สึกว่า
โอเค
เป็นกันเองครับ ก็ขอบคุณทั้ง พนักงานเก่าและพนักงานใหม่ครับที่เป็นกันเองกับผม
โอเคนะครับจริงใจตรงๆนะครับ เดี๋ยวฟังอีกหนึ่งบทเพลงนะครับทางเอกชัย
สายนี่มาถูกทางแล้ว
จุดไล่เลย
โอ้โห
ใช่ไหม
ไม่มีเธอ ก็ไม่รู้ว่าฉันจะเป็นเช่นไรโลกใบนี้ ฉันเป็นใจ ที่ทำให้ฉันได้เจอกับเธอ หมดโอกาส สิ่งไหน จะเป็นได้ถ้าเราช่วยกัน แค่มีเธอ แค่มีฉัน เท่านั้นมันก็เป็นไป อยากให้ใจอยากให้เป็น ที่แสนไกล จะแห่งไหนที่ใด มีเธอไปจะมีฉัน เป็นเพื่อนใจ อย่าหวั่นไหวให้เธอเชื่อฟัง ลงไปฟ้า สิ่งนั้น จะเป็นได้ถ้าเราช่วยกัน แค่มีเธอ แค่มีฉัน
ที่ใจอยากให้เป็น
เพียงแค่เธอต้องการฉันให้พอ เพียงแค่เธอนั้นไม่รัก ยอมให้เธอหมดไปแล้วทุกสิ่งจากใจจริงจากใจจริง
นะครับวันนี้สำเร็จเลยลงไปแล้วครับพวกเรานะครับ
ร้องได้ช่วยร้องประสานเสียงครับ
สุดยอด
ขอบคุณครับ